สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Pick a Deck กันนะคะ ในหัวข้อสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆในเร็วๆนี้นะคะ ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ เรามาดูซิว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับเพื่อนๆบ้างนะคะ เพื่อนๆก็เลือกกองไพ่ได้เลยนะคะ ไล่จากทางซ้ายมือ เป็นกองที่หนึ่ง สอง และสามนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะคะ เราไปฟังคำทำนายพร้อมๆกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มกันกับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ก็คือสำรับนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ วันนี้นะคะ มุมกล้องก็อาจจะใกล้นิดนึงนะคะ เพราะว่ารอบด้านรกมากๆเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวกวางวางไว้ตรงนี้นะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะได้เห็นนะ ไพ่ที่ตัวเองเลือกนะคะ เห็นหรือเปล่า อ่ะ ไม่เห็นไม่เป็นไรนะคะ เก็บน้องไปก่อน มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้นะคะ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคืออะไรนะคะ สามเหรียญนะคะ แปดไม้เท้า The Wheel of Fortune โอเค ห้าถ้วยและปิดด้วยแปดดาบ ก็รู้สึกว่าสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ อะไรก็ตามนะ ที่มันเคยเป็นเรื่องที่มันมีความเสียใจ มันมีความผิดหวัง มันมีความจม ก็รู้สึกว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยจมอยู่กับปัญหาบางอย่าง ที่เราไม่สามารถหาทางออกได้ ในจังหวะ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้เนี่ย เพื่อนๆกำลังจะได้รับการติดต่อสื่อสารมาจากกัลยาณมิตรที่ดี อาจจะเป็นเพื่อนที่อยู่ห่างไกลจากเรา หรือว่าเป็นเพื่อนที่อาจจะอยู่ถึงขนาดต่างประเทศเลยก็ได้ คนคนนี้เนี่ยเขาจะเข้ามา support แล้วก็เข้ามาเยียวยาเรา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึก หรือว่าในเรื่องของการยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ หรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนร่วมงาน แต่ว่าอาจจะเป็นงานที่บางคนอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกับทางต่างชาติ ต่างประเทศได้หมดเลยนะคะ พลังงานคนไกลขึ้นมากๆ แต่ก็รู้สึกว่า คนคนนี้เขามีพลังงานของการช่วยเหลือ เขาพร้อมที่จะช่วยให้เราหลุดออกมาจากภาวะอะไรก็ตามที่เราเคยติดที่เราเคย มีปัญหาแล้วก็หาทางออกไม่ได้ ขอดูหน่อยนะคะว่า โอ้ สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของเหมือนกับว่า เราทำงานอยู่ในที่ทำงานที่มัน ไม่ค่อยตอบโจทย์เราสักเท่าไหร่ มีประเด็นปัญหา มี ความขัดแย้ง มี มีการโต้เถียงอะไรอย่างเงี้ยกันเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยในการที่ทำงาน แล้วก็เพื่อนคนเนี้ยที่เข้ามาค่ะ เขาจะเหมือนกับ นำข้อเสนองานใหม่ๆ หรือว่าเขาอาจจะได้ไปรับไปรู้มาว่าตัวเราเนี่ยมีความสามารถทางด้านไหน แล้วเขาเองก็รู้ว่างานตรงนั้นน่ะมันเปิดรับอยู่ หรือว่าเขาเองอาจจะมี offer หรือมีข้อเสนอมาให้เราเองเลยก็ได้ ซึ่งงานงานนี้ก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างเราสนใจมากๆเลยนะ อาจจะเป็นแค่โปรเจกต์ไม่ใช่งานเป็นจริงเป็นจัง หมายถึงว่าเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนงานก็ได้ แต่ว่ามันจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่น่าสนใจจากเพื่อนคนนี้ที่ทำให้เราหลุดพ้นออกมาจากภาวะที่มันรู้สึกแย่ บางคนอาจจะเงินฝืดเคืองนะ แต่ว่าการเข้ามาของเพื่อนคนนี้ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความอบอุ่นในใจ มันมีความเหมือนคนที่รู้จักกันมานานอะเหมือนเป็นครอบเป็นครัว หรือบางคนคนที่อยู่ทางไกลเนี้ยอาจจะเป็นคนในครอบครัวเราก็ได้ที่ เหมือนเขาหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราในเวลาที่เราอาจจะ อยู่ในจุดที่มันเหมือนมันหาทางออกไม่ได้เลยนะคะ ดูซิว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นอีกนะ อืม จริงๆแหละ ถ้าเกิดว่าอย่างที่กวางบอกอะ่ะ มันเป็นในเรื่องของเพื่อนฝูงขึ้นชัดมากๆเลย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน จากคนคนนี้จากเพื่อนเก่าๆ หรือว่า คนที่เคยมีความผูกพันกันเก่าๆ เขาจะทำให้เราหลุดพ้นออกมาจากพันธนาการบางอย่าง ที่เราไม่สามารถที่จะหลุดออกมาได้ด้วยตัวของเราเอง ก็รู้สึกว่าถ้าใครที่รู้สึกว่ามันติดอยู่ในวังวนอะไรบางอย่าง หรือว่ามีหรือว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างที่แก้ไม่ได้ กำลังจะแก้ไขได้แล้วนะคะ แล้วก็ เรากำลังจะมีเพื่อนที่พร้อมที่จะ support แล้วก็หยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรานะคะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ให้คำแนะนำเพื่อนๆชาวกองที่หนึ่งกันหน่อยนะ Strength นะคะ สิบเหรียญ Justice นะคะ เข้มแข็งเข้าไว้นะคะ สิ่งดีๆรอคอยเราอยู่ ความยุติธรรม ความชัดเจนในสิ่งที่เราควรจะได้รับ กำลังจะก่อกำเนิดขึ้นแล้ว สิบเหรียญ ความอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่เรารอคอย การประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือความมั่นคงในชีวิต รอเราอยู่ แต่ในจังหวะนี้เป็นบททดสอบที่สำคัญมากๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีจิตใจที่เข้มแข็งและก้าวข้ามผ่านมันไปได้ ความเชื่อว่าเพื่อนๆกำลังจะได้รับสิ่งที่เราคู่ควรที่จะได้รับนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ชาวกองที่สองค่ะ มาค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ นี่นะคะ เด็กที่สองนะสำหรับที่สองนะคะ พอดีกวาง เปิดไพ่ไว้แล้วนะคะ เรามาดูซิว่า พลังงานดีๆอะไรนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น กับเพื่อนๆชาวกองที่สอง หกเหรียญนะคะ หกไม้เท้า Tower โอเคกวางขอขยะนิดนึงนะ โอ้เก้าดาบ The Lovers ก็รู้สึกว่ากองนี้อาจจะโดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะถ้าใครชัดมากๆเลยถ้าใครที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ รักซ้อนพลังงานรักทางเลือกไม่ว่าจะเป็นเราเข้าไปซ้อนเขาโดยไม่รู้ตัว หรือว่าเราที่กำลังถูกซ้อนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีความขัดแย้งมีความเครียดในอดีตที่ผ่านมาเพื่อนๆกำลังจะได้รับความยุติธรรมนั้นแล้วนะคะเรากำลังจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในกวางขอดูหน่อย การเปลี่ยนแปลงนี้คือการเปลี่ยนแปลงอะไร ถ้าบางคนที่ติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic นะคนที่มีลักษณะพลังงานรักทางเลือกเพื่อนๆกำลังจะได้หลุดพ้นเป็นอิสระจากความสัมพันธ์นั้นๆแล้วเรากำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ก็รู้สึกว่าถ้าใครที่ เหมือนกับว่ามันรักมากมันผูกพันมาก อยากเลิกแต่เลิกไม่ได้ เพื่อนๆกำลังจะหลุดพ้นแล้วนะคะเรากำลังจะได้เป็นอิสระอย่างกระทันหันด้วยและหลังจากที่เราหันกลับมารักตัวเองเพื่อนๆจะได้เจอความรักที่ดีเป็นเหมือนหนึ่งถ้วยนะเป็นคนที่พร้อมจะสร้างความมั่นคงกับเราเป็นเหมือนคิงถือเหรียญแล้วก็เป็นหกเหรียญและหกไม้เท้าพลังงานไพ่หกหกเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงคิงถือเหรียญคนนี้จะเข้ามาช่วย support เราจะมีการให้และได้รับที่เท่าเทียมกันเขาพร้อมที่จะ support ในเรื่องของความรู้สึก เวลาเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะเชิดชูเรานะคะทำให้คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ใครเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมีความลับอะเราไม่เคยเป็นตัวจริงหรือเป็นตัวจริงแต่เขาก็ปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างเพื่อนๆกำลังจะออกมาสู่แสงสว่างออกมาอยู่ในจุดที่ มันไม่ต้องเก็บซ่อนอีกต่อไปอ่ะอืม ขอเปิดเพิ่มเติมนะคะมีอะไรจะเกิดขึ้นอีก โอเค ชัดมากๆเลย เป็นพลังงานของการปลดปล่อย เรากำลังจะได้รับความยุติธรรมในสิ่งที่เราควรจะได้รับ เอ่อ สิ่งที่คู่ควรกับเรา เรากำลังจะเดินหน้าไปปลดเปลื้องสิ่งเก่าๆ ที่เคยยึดติดเรามานานนะคะ ที่เธอทำให้เราเนี่ย เอ่อ ไม่สามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ ตอนนี้เพื่อนๆพร้อมที่จะปลดเปลื้องทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วก็เป็นการปลดปล่อย ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากเหมือนกับ หลุมดำโคลนตมหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเคยฝังร่างกายและจิตใจของเราเอาไว้ แล้วกำลังจะปลดปล่อยออกมาแล้วนะคะ สู่อิสรภาพที่สวยงามมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่มีอะไรจะแนะนำ ชาวกองที่สองบ้างนะคะ แปดถ้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆตัดสินใจหันหลังเดินจากมาได้ สิ่งดีๆสิ่งใหม่ คนที่เป็นพลังงานโซลเมท คนที่เป็นเนื้อคู่ รอเพื่อนๆอยู่ข้างหน้า แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สามารถตัดสิ่งเก่าได้ พลังงานใหม่ๆนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับชาวกองที่สองนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เพื่อนๆชาวกองที่สามค่ะ มาค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ไพ่เด็กนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดกับเพื่อนๆใน เร็วๆนี้นะคะ คืออะไรนะคะ ขอดูพลังงานดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ กับเพื่อนๆ ชาวกองที่สามหน่อยค่ะ โอ้โห My God พลังงานสวยมาก สวยจริงๆ โอ้โห ปิดด้วย The Sun ให้เป็นไพ่กอง The Best of the Best ไปเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆชาวกองที่สาม ก็รู้สึกว่าก่อนหน้านี้เรามีความสับสน อยู่ในตัวเอง บางคนอาจจะเป็นสับสนในเรื่องของชีวิต บางคนเป็นสับสนในเรื่องของ เส้นทางอะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่เหมือนเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ มีทางเลือกเข้ามามากมาย บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆกำลังตัดสินใจได้แล้ว ที่จะได้เริ่มต้นกับบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งการเริ่มต้นใหม่ตรงนี้ เป็นการเริ่มต้นที่สวยงามมากๆ Empress เป็นไพ่คู่กับ The Sun คือ Empress เป็นความอุดมสมบูรณ์ เรากำลังจะไปอยู่ในจุดที่ เป็นแม่ของโลกอะค่ะ เป็นคนที่ถึงพร้อมด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นพลังงานที่มีความสุข เรากำลังจะได้รับความสุข การยกย่อง การได้รับเกียรติจากสังคมรอบด้าน จากเพื่อนร่วมงาน จากคนรัก รวมถึงกับตัวเอง สิ่งที่เพื่อนๆกำลังจะเลือกต่อไปเนี้ย ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนเนี้ย เป็นการตัดสินใจที่ถูกมากๆ เพราะมันเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิต ให้เราได้เปลี่ยนเส้นทาง ไปในเส้นทางใหม่ ที่จะทำให้เรามีพลัง เราพร้อมที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้า ซึ่งการขับเคลื่อนไปตรงนี้เป็นการขับเคลื่อนไปหาความสุข ความสว่างสดใส ใครที่อยากมีน้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เป็นสัญญาณของการให้กำเนิดทั้ง Empress และก็ The Sun เลยนะคะ ส่วนถ้าใครที่กำลังมองหาความรักความสัมพันธ์ดีๆ ใครที่เป็นคนโสดก็มีความรู้สึกว่าเพื่อนๆกำลังจะได้เจอคนดีๆ คนที่เป็นคนที่อาจจะดูนิ่งๆหน่อย ดูนิ่งๆ ไม่ได้มีความหวือหวาอะไรมาก แต่จริงๆเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ ภายนอกดูเป็นคนที่เอ่อดูใสๆ จริงใจ แต่ลึกๆแล้วเนี่ย เขาเป็นคนที่มีแรงขับเคลื่อนในตัวเองสูงมากๆ และเขาค่อนข้างชอบเรามากๆ เขาเห็นเราเป็น Empress น่ะ ก็รู้สึกว่าสำหรับชาวโสดเนี่ย พลังงานค่อนข้างเข้มแข็ง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันกำลังจะเบ่งบาน สำหรับอย่างที่กวางบอกว่าใครที่อยากมีน้องเนี่ย พลังงานค่อนข้างเด่นชัดมากๆ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจจะเปลี่ยนงานนะคะ ก็รู้สึกว่าสิ่งที่เพื่อนๆกำลังจะตัดสินใจเนี่ย มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆ มันเป็นการเลือกที่ไม่ต้องลังเลอีกแล้วอะ ถ้าใครที่เคยสับสนมาก่อนนะคะ ขอดูอีกหน่อยซิว่ามีอะไรอีกไหมนะคะ High Priestess อืมเราค่อนข้างมีสัญชาตญาณที่แรงกล้ามากๆช่วงนี้ โอเค ก็รู้สึกว่า The Star เรากำลังจะเฉิดฉายนะ คือไพ่สวยทุกใบ ไพ่ Major Arcana ขึ้นเยอะมากๆด้วย มันเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังจะก้าวไปอะ ก้าวไปสู่บท เอ่อ ชีวิตที่อยู่ในจุดที่ดีขึ้น สูงขึ้น เข้มแข็งขึ้น โดดเด่นขึ้น มีความสม สมดุลมากขึ้น มีความสุข abundance ใครที่ต้องการ สมมติว่าใครที่มีความ เอ่อ มีความต้องการอะไรบางอย่างเนี่ย ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเราได้ manifest นะคะ ก็คือเหมือนนั่งสมาธิ ตั้งจิตให้มั่น แล้วก็ลงมือทำเนี่ย กวางว่าจะประสบความสำเร็จมากๆ แล้วก็ ก็รู้สึกว่าเรา เราเป็นคนที่มีพลังงานของการเยียวยาผู้อื่นด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีคนมาขอคำแนะนำจากเราอยู่บ่อยๆ แต่การที่เรา มีคำแนะนำดีๆให้ผู้อื่นน่ะ มันยิ่งสะท้อนกลับมาหาเรา ก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สวยงาม เป็นช่วงเวลาที่เบ่งบาน ก็ปรบมือให้สำหรับชาวกองที่สามนะคะ พลังงานมันสวยจริงๆอ่ะ ก็รู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเรื่องอะไร แต่มันคือภาพรวมของชีวิตของเพื่อนๆชาวกองที่สามอ่ะ จะดีขึ้น มันเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแบบโดยสมบูรณ์อย่างแท้จริงนะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับสามกองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะ กดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ